รู้ก่อนเล่นฮีโร่ใหม่ที่จะเข้ามาใน ROV แต่ละ skill ทำอะไรได้บ้าง จะมีวิธีการเล่นอย่างไร ติดตามได้ใน ROV จึ๋งปั๋ง โดยฮีโร่ใหม่ที่จะเข้ามาใน ROV เนี่ยเป็นฮีโร่สาย support นะครับ ซึ่งชื่อเดิมๆของมันใน HOK นะก็คือหมิงซื่อหยินนะครับ ซึ่งนี่ได้เป็นฮีโร่ตัวแรกเลยนะครับที่เอาเข้าจาก HOK โดยไม่เปลี่ยนโมเดลอะไรเลย ไม่รู้นะครับว่ามีนัยยะอะไรหรือเปล่านะต้องรอติดตามกันในอนาคต ซึ่งผมต้องบอกเลยนะครับว่าผู้เล่นคนไหนที่ชอบเล่นตัว damage แรงๆน่าชอบเจ้าตัวนี้มากๆเลยนะครับ โดยจะเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเราติดตามกันเลยนะครับ โดย skill หนึ่งเนี่ยจะเป็นการเชื่อมนะครับ ถ้าเชื่อมใส่เพื่อนเนี่ยก็จะไม่มีอะไร แต่ถ้าเชื่อมใส่ศัตรูเนี่ยจะเป็นการทำ damage เรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนทางด้านของ skill 2เนี่ยก็ต้อง combo กับ skill 1นะครับ โดย skill 2เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนสี skill แบบนี้ ในกรณีที่เรา skill 1เชื่อมไว้กับเพื่อนแล้วเนี่ย หากเราทำการกด skill 2เปลี่ยนสี skill สีทองเนี่ยจะเป็นการเพิ่มเกราะให้กับเพื่อนนะครับ ส่วนสีม่วงเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนนั่นเอง ทีนี้เข้าใจได้ยังครับว่าทำไมป่า damage แรงๆหรือ carry หลายๆตัวถึงอาจจะชอบตัวนี้นะครับ แต่ถ้าหากเราทำการเชื่อมกับศัตรูอยู่ สีทองเนี่ยจะเป็นการลดเกราะศัตรูนะครับ ส่วนสีม่วงเนี่ยจะเป็นการลด damage ในส่วนของ skill ultimate เนี่ยจะเป็นการยิงลูกบอลเวทออกไปนะครับ ถ้าหากเราเชื่อมกับเพื่อนเนี่ยจะเป็นการ heal ให้เพื่อนนะครับ โดยจะแรงหรือไม่แรงเนี่ยขึ้นอยู่กับพลังเวทของเรา แต่ถ้าหากเชื่อมกับศัตรูจะเป็นการยิงลูกบอลเวทออกไปทำ damage เป็นความเสียหายจริงนะครับ บอกเลยนะครับว่าแรงมาก นี่แหละครับก็คือความสามารถของเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบให้อาญาเกาะหัวเนี่ยก็น่าชอบตัวนี้ไม่แพ้กัน โดยสไตล์การเล่นของเจ้าตัวนี้นะเท่าที่ผมเห็นมาใน HOK เนี่ยจะเป็นการเดินคู่กับป่าที่ damage แรงๆเช่นพวกด้วงหรือพวกนาคอสนะครับเพราะมันบู๊ damage ได้ค่อนข้างแรง หรือในบางตานะก็จะเห็นเขาไปยืนคู่กับ carry นะครับ เช่นพวกไวโออะไรพวกนี้นะครับ เพราะมันจะเป็นการแบบบู๊ damage ทำให้กดดันในเลนได้ค่อนข้างดี ซึ่งด้วยความสามารถของตัวละครตัวนี้มันสามารถบู๊ damage ได้นะครับ หากเข้ามาใน ROV เนี่ยก็อาจจะทำให้ฮีโร่บางตัวที่ช่วงต้นเกมเนี่ย damage มันเบามากๆเล่นไม่ได้เลยเนี่ยก็อาจจะกลับมาก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องมารอดูกันอีกที ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าข้อมูลในคลิปนี้นะผมอ้างอิงมาจาก HOK เลยนะครับ ซึ่งถ้าหากมาเข้าใน ROV เมื่อไหร่นะอาจจะมีบางอย่างที่ไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกที และนี่คือทั้งหมดของ ROV จึงปังฝากกดติดตามด้วยนะครับ สาระดีๆมีเพียบ